Leader, our agents have learned that United Nations trucks and planes are on route to the Almaty region with food and supplies. On behalf of the oppressed nations of the world, the GLA should intercept those deliveries, that we might use them for our most righteous cause. <coughs> นี่คือลถผลสัปปลายของอเมริกานะฮะเอ้ยไม่ใช่อเมริกา UN มันดีเขียนอยู่ <laughs> UN ครับสหรประชาชาติ ตายหมดนะฮะโอเคเริ่มมาเราเมื่อกี้พี่ผมอัพไปก็คือเทคน,นิเชียล เพิ่มมาหนึ่งยศนะครับตอนที่สร้างออกมาส่วนอันนี้คือยูนิตใหม่นะฮะเป็นมอลค์เฮครับคือมัลลาร์เดอร์แทงนะฮะรถถังรุ่นรถถังยูนิตใหม่นะฮะโอเคโอเยผมเริ่มที่จะสร้างเลยอามสตีลเลอร์ออกมาก่อนเลยฮะ ตรงนี้ก็ตังมาเยอะๆนะครับโอเคภารกิจเก็บภารกิจเก็บแร่นะฮะอีกแล้วนะฮะคือเป็นภารกิจที่ผมไม่ค่อยจะผมไม่ค่อยจะชอบสัก่าไหล่เพราะว่ามันมันมันต้องเก็บตังให้พอดีนะโอเคฮะโอเคครับมาเนี่ะ Building construction we has been enough. completed. Good idea. You're I will work. Another supply convoy has been sighted here. Find me a brassite. Hoy okay, up. Everybody, how? I, I, yes, I, I will work. Ow. Hoy up. What do you want? We take what we need. Building Prepare construction to fight. has been Our completed. clan is strong. Find me a brassite. Hoy up. ลองแอบ,บตามดูว่ามันจะไปปล่อยที่ไหนนะฮะแล้วเราก็ค่อยขโมยมันดีกว่าเอออย่าไปสดกับมันเลยนั่นแหละอย่าให้คนในหมู่บ้านแย่งเก็บไปก่อนนะครับอออีกคนแม่ไนมฮะ The kind of has entered the region. it. convoy entered Hang has the the มาละเ okay, ครับผมจะลองสร้างดูนะครับมารองดูแทงค์นะฮะโอเคสำหรับพวกนี้ผมก็จะสร้างพยายาแคปเจอร์ไปก่อนเผื่อมีอะไรให้แคปเจอร์ฮะแล้วก็เรเบลมาสักสี่คนแล้วก็อาร์พีจีสักสองคนนะฮะโอเคม<า>ันมันวางสะพายไว้ไหนวะ

มาแล้วมารอเดินแทงนะฮะต่อไปก็สักสามคันนะฮะใครครับมาร,รอเดอร์ครับมาร,รอเดอร์รรอยิงแม่มเลยครับฮ่ <c oughs> าฮ่ามันนี่ครับมันนี่อ๋อไม่มีตังค์แล้วนะฮะ ัและมันวางสปายละไอ้เหี้ยไม่มีเลยอะไรวะกูรแล้วว่ากูต้องทำอะไรเราต้องดักมันโดยการเอาเข้าศึกนะฮะนั่นแหละยิงแม่ เออทังแมมนะฮะเดี๋ยวอัพสปรานี้ก e> ่อนวอดเดอรกเมื่อกี uh, ้มันเจออะไรบึ้มก็ไม่รู้อะใครอะ เคลมมึงออกมาฮะอย่าเข้าตรงนี้แล้วกันโอเคเผื่อมันมาทางนี้นะฮะเผื่อมันทางขวานะฮะไอ้เฮียมันอยู่ตรงไหนวะมีสัญญาณบอกว่ามาตั้งนานแล้วไอ้เฮียแม่งไปทางนี้ไงเลยแม่งมาทางนี้ไงเลยวะเด้อ ออกมาเลยฮ่าฮ่าไอ้ยัยนี่เก็บไปเหรอเก็บไปเหรอมึงเก็บไปเหรอมึงด้วยมึงอีกคนโหดนะะไม่ดีนะมาแล้วสับ โอ้าวโดนชนฮ่าฮอกูขอซอมเมมมาเลย เราเริ่มมีตังแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราะระวังพวกของเจถานของอเมริกานะโอเค ผมไม่เห็นแท่นขุดเจาะน้ำมันแสดงว่าไม่มีอะไรให้ยึดเราไม่น่าอัพเลยตอนนี้แผนการที่ดีก็คือการที่เอา คนทหารของเรานะฮะไปเข้าไว้ในตึกตามจุดต่างๆที่คิดว่ามันน่าจะมานะฮะฮะที่หายอ่ะทิ่หายก็ไม่ได้สร้างรถอะไรที่เกี่ยวกับอากาศเลยเว้ย เฮ้ยเฮ h ยขโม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 ยตกลงไหม o ่าฮ่ a ผมมาเป็นเครื่องบินนะฮะไม่เป็นไรเรามีรถยิงอากาศยานครับ quad cannon <c oughs> <c oughs>

g r e s อ s อ๋อ,อตีบ้านคนได้ด้วยนะฮะเหีลองดูดีครับฮ่าฮ <ไป S 2> ่าได้ตังค์ด้วย เอ้ยเครื่องบินฮาาโอเคครับต้องคอนเซนเทรตครับต้องนีทางอากาศแล้วครับควอตแคนนอนครับออกมาเลยครับโอเค

อยมาลโอ้ควอเทลน,นอนมีอยู่อ้าวปมเย็บอรครับคอเทลน,นอนมาครับคอเทน,นอนมามาเรื่อยๆครับมจะบอกว่าคอเทน,นอนนี้ยิง ยิงทาอากาศได้ดีโคตรๆเลยนะเฮเคอร์ลสอต h e เฮ้ยเราต้องดักไว้ทุกทิศทางครับมาแล้วครับอไอเหี้ยไปนู่นเว้ยควาแคนนอนควาแคนนอนยิงมัน

อออโอเคครับมาตรงนี้ดีกว่าเราต้องป้องกันไว้ด้วยนี่ฮะโอเคครับมาโรเดอร์ไอ้นี่นมานี่ครับต,ต,รตัดครับอ้าวได้ There are many supplies hidden the this <laughs> <a> precious aid. <laughs> <of eight>. Destroy it better be worth it. It better be worth it. Let's <laughs> see what we find. Just show me where they are. It better be worth it. Just show me an American plane. Bring it down and take what we need. Haha. <laughs> <laughs> Just show me where they are. Marauder tank assemble. Let's see what we find. Just show me where they are. It better be worth it. An American. It better pain. be worth it. Bring it down get to and the take hood. what we need. Don't get on my back. Uh -huh. Okay. The villagers are stealing supplies. Destroy the so take <laughs> เฮ้ยครับยิงมันมนะเยี่ยมครับพอแคนนอนสุดยอดนะฮะมอร์เดอร์แทงนี่ยิงแรงกว่าสกอร์เปียนนะฮะแต่ว่าไม่มีอแต่ว่าไม่มีจรวดเสริมดูครับเหมือนเขาจะชี้ให้ดูว่าตรงข้างบนนี้มีอะไรสักอย่างนะฮะ s u p p ายครับแวบคนอยู่ในตึกครับระวังด้วยครับอ๋อมมีฐานมันอยู่บนนี้นะฮะ ผมว่าควรถอยนะ,ะเฮ้ยครับมันวิ่งมาเก็บครับมันวิ่งมาเก็บเดี๋ยวนี้นะฮะซ้อมเยี่ยมครับแล้วมันจะขึ้นไปเอาอยัางไงครับเนี่ยเอาเอาห,หาล่ะ แล้วมึงจะวิ่งไปเอาไงครับเนี่ยแม่อเคครับโอเคครับมาลอเดอร์เพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยนะ ไอเฮียครับเก็บไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรเราอยู่ในตึกนี้แล้วกันเยี่ยมครับ

ฮ่าเราจะสามารถเก็บฐานอง ตังเก็บสัปปายของพวกมันได้ครบสี่หมืนะฮะโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่กับภารกิจหน้าของ g l a ครับของ General นะฮะสลาบวนี้ก็สวัสดีครับ